สวัสดีค่ะ คนเกิดวันอังคาร แม่หมอมาบอกดวงเหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์ที่สามของเดือนตุลาคม จากวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นะคะ สัปดาห์นี้คนเกิดวันอังคาร คุณได้ไพ่ พระสังฆราชค่ะ เฮียโรแพนนะคะ นักบวช พระสังฆราชค่ะ หน้าไพ่บอกถึง ตัวแทนของพระเจ้าบนโลกมนุษย์นะ เป็นสื่อทางจิตใจ ชี้ทางให้มนุษย์มองเห็นธรรม เห็นความจริงแห่งชีวิต ที่เวียนว่ายอยู่ในวังวนแห่งกิเลสค่ะ ฟังคำทำนายเลยนะคะ เกี่ยวกับคนวันอังคาร การเงินคนวันอังคาร เป็นช่วงใช้จ่ายเงินแบบมีเหตุผล หรือเก็บเงินเข้าแบงก์อย่างเดียว การลงทุนถ้าไม่ชัวร์คุณก็ไม่เสี่ยงเด็ดขาดค่ะ เงินไม่ขาดมือค่ะ สัปดาห์นี้ได้เงินจากการทำงานสุจริต หรือบางคนทำบุญแล้วก็มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศรัทธานะคะ จะจ่ายไปกับการทำบุญ หรือซื้อวิชาความรู้ จ่ายเพื่อเรียนรู้ประมาณนั้นค่ะ การงานคนวันอังคารค่ะ เป็นช่วงของความก้าวหน้า การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือการสอบ การแข่งขัน ได้รับความสำเร็จค่ะ ลักษณะงานจะเป็นการแก้ปัญหาสังคม งานการสอนเผยแพร่ให้ความรู้ งานเกี่ยวกับศาสนาหรือพิธีกรรมนะคะ อามาความรักคนวันอังคาร ถ้าคุณโสดคุณไม่ คุณจะรอบคอบและระวังตัวในการจะคบใคร ไม่ด่วนใจร้อนนะคะ ในเรื่องความรัก ถ้าจะแต่งก็ต้องทำตามจารีตประเพณีค่ะ คุณอาจแต่งช้าหรือไม่แต่งเลย คนมีคู่ครองเรือน ความรักก็ราบรื่นดี มั่นคงในรักค่ะ สุขภาพคนวันอังคาร ร่างกายคุณแข็งแรง ถ้าป่วยที่ผ่านมาก็จะหายแล้วค่ะ หายวันหายคืนในสัปดาห์นี้แหละ ข้อแนะนำ เอ่อ ไม่ควรรับปากใครง่ายๆ จะเดือดร้อนภายหลังนะคะในสัปดาห์นี้ ขอให้คุณวันอังคารโชคดีตลอดสัปดาห์ แม่หมอมาบอกดวงอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังเป็นกำลังใจให้อยู่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ